วันนี้เราก็จะมาสอนทำหน้าต่างนะคะ การขึ้นโครงหน้าต่างก่อนที่เราจะทำปูน อันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นการขึ้นโครงนะคะ มีตั้งแต่ขั้นตอนขึ้นโครงด้วยกระดาษ แล้วก็แผ่นฟอยล์ แล้วก็ผ้าก๊อซนะคะ จนมาถึงปูน แต่อันนี้ครูยังไม่ได้ลงสีนะคะ อันนี้ครูก็จะฝังพวกหินเอาไว้ แล้วถึงตอนตกแต่งครูจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ แต่วันนี้เรามาทำเฉพาะโครงสร้างของหน้าต่างค่ะ อันนี้นะคะ โครงสร้างของหน้าต่างง่ายๆ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ เราเอากระดาษลูกฟูกมาทำนะคะ เราก็จะใช้แกนกระดาษแนวตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาความกว้างสองช่องค่ะ เราต้องการแค่ความกว้างสองช่อง ความสูงสามช่องนะคะ เพราะว่าบ้านของเราเล็ก เราก็ไม่ต้องการให้ใหญ่มาก ส่วนตรงนี้เราก็โค้งขึ้นนะคะ เราก็ตัดส่วนนี้ออกมาค่ะ ไม่ได้อะไรตามนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เดี๋ยวขอบเราจะทำสันขึ้นมานะคะ วันนี้ขอบเนี่ยค่ะ เราจะใช้แค่ช่องเดียวนะคะ เอ่อ ความกว้างช่องหนึ่งแต่เราจะใช้ด้านขวาง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นด้านขวาง ก็ใช้ด้านขวางนี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดประมาณความกว้างช่องหนึ่งนะคะที่เราตัดด้านขวางใช่ไหมคะ เหตุผลก็เพราะว่ามันทำให้งอได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะงอ แล้วก็สวมลงไปตรงนี้ สวมแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาปืนกาวยิง แบบนี้ค่ะส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็ทำสันขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ แต่ส่วนด้านนี้เราก็จะใช้ด้านตรงนะคะ เห็นไหมคะ แนวตรงไม่ใช่แนวขวางนะที่เราใช้แนวขวางนะคะสำหรับชิ้นนี้ แต่นี้เราเปลี่ยนเป็นแนวตรงสำหรับชิ้นข้างล่างนะคะ แล้วก็ดัดให้ได้ความกว้างนะคะ พับเลยค่ะ แล้วก็ตัดเพื่อจะมาประกอบ มันก็จะประกอบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทำตรงนี้ให้เป็นสันขึ้นมานะคะ โดยการ เอาเส้นแนวตรงนี้ค่ะ ตัด เก็บชิ้นส่วนนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะยิงกาวพร้อมกัน ตอนนี้ครูไปเตรียมกาวก่อนค่ะ ตอนนี้ปืนกาวของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็มายิงช่วงล่างก่อนนะคะ ยิงตรงสันเนี่ยค่ะ เราก็เอากระดาษที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ มาติดเข้ามุม ให้ปลายพอดีกับข้างล่างนะคะ นี่เราก็จะได้เป็น มุมอย่างนี้นะคะ พอเราได้รูปทรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ เอาปืนกาวยิง ด้านนี้ค่ะ แล้วเอากระดาษแกนที่เรา วาดตาม เอ่อ เอาแนวขวางนี่นะคะ ติดด้านบน เราก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอากระดาษที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆนี่นะคะ พับครึ่ง แล้วติดรอบๆนี้ค่ะ สันก็จะดูหนาขึ้นนะคะ แล้วตอนเราโบกปูนมันก็จะดูดูแข็งแรงขึ้น อันนี้ใช้เป็นโครงของเปเปอร์มาเช่ก็ได้ หรือของปูนก็ได้นะคะ อันนี้ยังอ้าเราก็ยิงเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้ได้หน้าต่างโครงสร้างหน้าต่างประมาณนี้นะคะ พอเราได้โครงสร้างใช่ไหมคะ เราก็มาติดเนี่ยค่ะ บน บ้านต้นไม้ของเรานะคะ ตามตำแหน่ง แล้วพอ หน้าต่างประตูของทุกบานใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอาเนี่ยฟอยล์ยิงติดแนบลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ความแข็งแรงของโครงสร้างด้วยแล้วเพื่อว่าเวลาที่น้ำจากปูนเวลาหล่อเนี่ย มันจะได้ไม่ซึมเข้าไปในกระดาษนะคะ กระดาษจะได้ไม่ยุบ แล้วนอกจากนั้นการที่จะให้ปูนเกาะแน่นเราก็ต้องใช้ผ้าก๊อซนะคะหุ้มอีกครั้งหนึ่ง อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ เราจะหุ้มก่อน หุ้มหลังจากติดฟอยล์แล้วนะคะ มันจะช่วยให้ปูนเนี่ยติดเกาะแน่นขึ้น เวลาเราโบกปูนนะคะ เราก็จะปั้นอย่างนี้ค่ะ ปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ปั้นนะคะ มันก็จะออกมาได้ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ครูก็ ผสมปูนแล้วก็อัดแน่นลงไปเลยค่ะ เป็นช่วงของหิน แล้วเรามาตกแต่งสีที่หลังนะคะ ขั้นตอนก็มีเท่านี้แหละค่ะ